มีนะ
กลับบ้าน ชิวๆ
จำกัดความเร็ว จำกัดความเร็ว น่าสิมีชุมชน บัวก็มีแต่ดงแต่ป่า
อาเฮ็ดเขาคักเลย
เย้ยกู มาแบบสุดๆจริงๆ
เติมน้ำมัน ที่ขึ้นไปเติม มันเรียกข้าวเทคบ่มีได้นะข้าวเทคนำมัน
อิหยัง ของมันเหยาะอิหยังวะ ไปจอดอยู่ทางโค้งนี่ เหยียบแอวเลย
มันดับเนาะ มันสอง
แม่ทางโคตรสวยอ่ะ เหมือนทางไปอันที่เขาไปแข่งอันนั้นเลย
นี่ในนี้สวยกว่า
เหมือนทางที่เขาไปแข่งคุณธรรมเลยอ่ะแม่
ต้นยูคานี่
แบบเขาไปแข่งคุณธรรมคู่ผ้าหลงทางเด้แต่วันนี้ขึ้นหอดผู้ฝุ่นเห็นวิวแบบ
อยู่บ่อยู่ฝนตกลงว่าหั่น
อืม
ตื่นเบิด เราเป็น
ตกก็ตกแต่อยู่หันเด้เดี๋ยวนี้
<coughs> อิหยัง <laughs>
บ่ได้ตกอยู่ไสเด้เดี๋ยวนี้
ร้อนสิตายลุงเฮ็ดงานโอ้ยจนเป็นลม
ฮอดแต่ก็บ่ตกบ่
โอ้บ่มีเลยฝนนั่น
ตกก็สิตกพร้อมกันนี่ล่ะนี่ บ่เหลียวมาทางผีว่า ฝนตก
ร้อนแบบสุดๆเลย บ่มีมื้อเย็นจักมื้อ
ต้นอีฟ้า ไปทาง
เข้าดงอีหิวนิวเลยบัดนี้กู
ถูกทางแม่นบ่ลุง
ถือ
ถูกแม่นบ่
ทางน่ะถือ
แต่ปั๊มหั้นบ่มี
ทางน่ะถูกแต่ว่า
แต่ว่าน้ำมันสิฮอดไส
ฮอด
น้ำมันสิฮอ
<laughs> ฮอดบ่อีกเทื่อบ่
ดไส เออ วัดดวง
อย่าบอกอย่า
โอเค
เด้อนี่
บอกได้อย่าบอกได้ขึ้นโน่นอัน
เลย
บอกว่า
ข้างหลัง
กลับรถไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันก็บ่กลับ
เออเจ้าก็บ่เข้าไปเติมน้ำมันในเมืองซะก่อนนี่ ใกล้ๆหนึ่งปั๊มก็ได้
อ่า
3 กิโล
3 กิโล3 กิโลเพิ่นเลยออกในเมืองพุ่นละ นี่ดอกปั๊มน้อยเนาะน้ำมัน
นี่แม่น้ำ
ปั๊มหยอดเหรียญวะ
ซื้อต่อรถแมคโครเลยเด้อ
คุณแล้วอำเภอป่าปากมีดอก อำเภออิหยังของอำเภอนาแก่แม่บ่ผิด
เอาถือไว้ ห้ามขยับ
12 กิโลอิหยัง
เอ อในบ่ได้มันบ่สั่น
เออนี่แหละมันสั่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่ากล้องมันสิเฮ็ดให้มันบ่สั่นเองตอนเรากดหยุดอะ มันสั่นแต่ตอนถ่ายนี่แหละแต่ว่าตอนเรากดหยุดแล้วน่ะมันสิบ่สั่น มันสิสั่นนิดเดียว
นาแก่ 50ศอกโอ้
จับขยับแบบนี้ก็ยังได้เลยจับขยับแบบนี้ปึ๊บๆเนี่ยมันก็สิสั่น
บ่ได้ฮอดเด้อกูน้ำมันเบิดก่อนแล้ว
ไก่เติมได้เป็นหน้าแก่10 โล
ซ้ำเฮามาบ่ได้หั้นแหล้ว
เนี่ย ไก่พร้อมเลย
เจ้าแกใช้รถอันใดไปอันน้ำมันน่ะ
โอ้นี่เด้โอ้ย
บ่ได้ ใส่น้ำมัน
เติมตัวบ่มีเฮ็ดจั่งใด
แม่นมันปั๊มใหญ่
ปั๊มใหญ่ละใหญ่สุดแล้วนี่
เขาก็เขาทางออกเด้
เอ้ามันเข้าได้คือกัน ทางเขามันสี่เขา
ก็หยุดได้ละมั้ง ขอปรับ
เอ้ยบ่ต้องหยุด
สิเติมก่อนเท่าใด
200
พอฮอดอำเภอบ่
แล้วเดี๋ยวข่อยเติมไอ้นี่ให้
อืม
มันหยัง
เดี๋ยวข่อยไอ้นี่ให้